สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็วันนี้นะครับ เอามอไซค์มาวิ่งงานที่สีลมนะครับ ก็เลยมาแวะหาลุงนิดนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปชมพระ ลุงนิดกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้ชมอะไรบ้างนะครับเนาะนี่ก็ นี่นะครับ ก็ผมก็เอามอไซค์มาวิ่งนะครับ แล้วก็มาเจอเนี่ยร้านลุงนิดนะครับ ผม ที่ต้นยางนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะได้ชมพระอะไรนะครับเพื่อนๆพี่ ไปชมพระกันครับ ก็นี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ เป็นนะครับ พระกรุวัดเงินคลองเตยนะครับ พิมพ์หน้าฤาษีนะครับ นี่ นะครับ ก็ไม่ได้ลงกล้องส่องนะครับ ก็ดูกันอย่างนี้นะครับเนาะดูธรรมชาติของพระเนื้อผงนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น พระสมบัติของปู่ลุงนิดนะครับนี่แกเก็บติดตัวตลอดนะครับ เป็นวัดเงินคลองเตยนะครับ ดูไขนะนี่นะนี่นะครับ นี่นะครับ ไขของเนื้อผงนะครับ ของพระกรุวัดเงินคลองเตย นะครับ ดู นะครับ ใช้ดูพระสมเด็จได้นะดูนะครับ เนี่ยเนื้องอกเนื้อเกินอย่างเงี้ยนะครับ เนื้อเกิดใหม่เนื้องอกเนี่ยมันใช้ดูได้นะครับ เนี่ย ไขต่างๆนะครับ นี่ เป็นพิมพ์หน้าฤาษีนะครับ ผมนะพระกรุวัดเงินคลองเตยนะครับ พิมพ์หน้าฤาษีนะครับ นี่นะดูชัดไหมครับ <laughs> ถ้าไม่ชัดหรือเสียงไม่ดังยังไงต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้เอา สายต่อไมค์มานะครับเนาะนี่ ดูนะผมว่าสวยนะครับ แต่ ภาพชัดไม่ชัดเดี๋ยวนะยังไงดี ชัดไหมครับ นี่นะครับผม ก็มาหาลุงนิดนะครับ ก็เมื่อวานผมก็มานะครับเนาะแต่พอดีผมเข้าสีลมแล้วงานไม่จบนะครับ ก็เมื่อวานมาแล้วลุงนิดเขาไม่ค่อยสบายตัวก็เลยไม่ได้ชมนะครับ วันนี้ ลุงนิดเขานึก ครึ้มใจนะครับ ก็เลยเอาพามาให้ชมนะครับนะฝากให้เป็นพี่ชมได้ศึกษาด้วยกันนะครับ พิมพ์หน้าฤาษีนะครับ นี่ดู กับแดดไหม นี่นะ นี่นะครับ ดู คราบไข่ต่างๆ ธรรมชาติพระเนื้อผงนะครับ แล้วก็นี่ นะครับ แล้วก็ นี่นะดู ไข่เนื้องอกเนื้อเกินนะครับในธรรมชาติของพระเนื้อผงนะครับใช้ดู พระสมเด็จได้พระดูพระเนื้อผงต่างๆได้นะครับเพราะพระมีความเก่าแล้วก็สร้าง จากวัสดุเดียวกันนะครับ ผมดู นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็น เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิม อันนี้เป็นของพ่อลุงนิดนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ไม่ได้ลงกล้องส่องนะครับ ก็ ชัดไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมนะ นี่นะครับ แต่เนื้อหาสองกล้องนี้โห สวยงามมากเลยนะพี่ธรรมชาติความเก่านะครับ ดู นะครับก็ก่อนอื่นต้องขอ อนุญาตขออภัยด้วยนะครับเนาะพระของบุคคลที่3นะครับผมขออนุญาตนะครับ เลิกสวดพระเกแท้นะครับเนาะเพราะไม่ใช่พระผมนะครับเนาะเป็นพระลุงนะครับก็ แกแบ่งปันมาให้ชมนะครับเนาะนะครับ เราไม่มีนิสัยนะครับสวดของกันนะครับผมนะ ครับแกก็เล่าให้ฟังว่าอันนี้ของพ่อแกนะครับเนาะ แล้วก็อันนี้ของปู่นะครับ นี่นะครับเนาะเราก็มาศึกษานะครับเนาะพระเนื้อผงนะครับ ดูนะครับแล้วก็เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ2482เดี๋ยว เขาเป็นกรอบพลาสติกอะนี่นะมันเลยสะท้อนต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งด้วย <laughs> เสียงเซิง ดังไปหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับดูนะครับนี่นะ ค่อยๆดูนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ นี่นะ ดู เนื้อหาเนี่ยนะครับถ้าได้ลงกล้องจะเป็นเนื้อหาแบบที่ผมได้ลงกล้องนะครับเหมือนสนิมโลหะของพระหล่อโบราณนะพี่นะจะเป็นแบบสนิมน้ำหมากนะครับนะดูอันนี้อาจจะเห็นนะผิวเขาจะเป็นอย่างนั้น เรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย ตามผิวนะพี่นะครับ นี่นะครับ ดูตัวหนังสือนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับดูเม็ดตาท่านนะพี่นะ นี่ ดูนะตัวหนังสือนะครับเห็นไหมครับเป็นแท่งเลยนะพี่นะดู ใบเอกพอพานนะครับเนาะ นี่ นะครับ ก็ไม่ได้เข้ามาหาลุงเกือบจะเป็นปีแล้วนะเพื่อนพี่นะครับจะเป็นปีแล้วตั้งแต่ปีก่อนนะครับ ไม่ค่อยมีงานเข้ามาสีลมนะครับ ก็สมัยนี้นะครับเรายื่นคัดแบบก็ยื่นทางอินเทอร์เน็ตได้หมดนะครับแต่พอดีต้องมาเสียค่าปรับนะครับงบล่าช้าก็เลยต้องเข้ามาเองนะครับก็เมื่อวานไม่จบนะครับ วันนี้ก็เลยมาซ้ำนะครับวันนี้จบแล้วนะครับก็ไม่รู้จะได้มาหาลุงนิดอีกเมื่อไหร่นะครับผมนะ ก็เลยอ่ะนะครับ มาขอพระลุงเขาดู <laughs> ก็ต้อง แล้วแต่อารมณ์นะครับเพราะพระลุงเขาบอกผมบอกแล้วพระลุงเขาไม่ได้ขายนะครับเนาะเขาแบ่งปันกันชมนะครับ ก็ขอข้ามคำว่าเก๊แท้นะครับขอสุข้ามคำว่าสวดไปนะครับเนาะ เพราะเขาไม่ได้ขายนะครับผมและเขาก็ไม่ได้ถาม แล้วเขาก็ไม่ได้ถามด้วยว่าเก๊แท้นะเขาแบ่งกันชมนะ เพื่อนพี่อามาดูอีกองค์นะครับ นะ พระกรุวัดเงินคลองเตยนะครับพิมพ์หน้าฤาษีนะครับนี่ นะภาพไม่นิ่งไม่ชัดยังไงเสียงไม่ดังยังไงต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะพี่นะ ครับ อันนี้เป็นนะครับ พระของปู่ลุงนะครับผมนะ เนี่ยไปด้วยดูคราบไข่นะครับ เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาพระเนื้อผงเขาเรียกว่าเนื้องอกนะครับดูไหมครับ เนื้องอกหรือเนื้อเกิดใหม่เห็นไหมครับเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับพี่ๆนะเนี่ยผมอยากให้พี่ๆจำไว้นะครับเนาะพระสมเด็จ ก็เป็นธรรมชาติอย่างนี้นะเดี๋ยวจะเป็นเนื้องอกนะครับ เนื้องอกเนื้อเกินเหมือนไข่นะครับไข่เขามาพอกกันแล้วเขาก็เหมือนเกิดมาจากขาวกลายเป็นเหลืองเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะมันก็จะเป็นเหมือนขุ่นๆนี่ เห็นไหมครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่ นะครับก็ลุงนิดนะครับเขาอยู่แถว วงเวียนใหญ่นะครับแล้วก็อยู่ข้างๆร้านค้าเขาก็อยู่ข้างๆคลองนะครับพี่ นี่นะครับผมก็ร่มรื่นดีครับก็มีอยู่เนี่ย แต่คลองในกรุงเทพก็ไม่ก็น่าจะรู้นะครับมันก็สภาพนี้แหละแต่ดีมันไม่ค่อยเหม็นนะพี่นะเนี่ย อุ้ย นี่นะครับก็ดีที่ยังไม่ค่อยเหม็นนะครับก็จะเป็นเนี่ยธรรมชาติอย่างนี้นะ ก็สมัยก่อนผมก็ เช่าบ้านอยู่แถวนี้แหละนะครับก็มาขุกอยู่เนี่ยร้านลุงตรงมันจะมีโต๊ะหมากรุกนะครับก็เล่นหมากรุกกันนะครับกินเบียร์กินอะไรไปนะครับ อันนี้ก็ต้นยางนะครับต้นยางใหญ่นะครับ นี่ นะครับ ก็มา แวะสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่ก็รถนะครับเดี๋ยวก็จะเดินทางต่อนะครับกลับไปรับ เด็กๆนะครับเลิกเรียนอึ๊บ นี่นะดูกันอีกทีนะครับมันแสงไงนี่นะเดี๋ยว อยากให้เห็นชัดๆนะครับเดี๋ยว นี่นะครับเนาะดูกันอีกทีนะครับ ดูธรรมชาติด้วยดูพระด้วยนะครับเพลินๆไปนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ2482นะครับรุ่นนี้นะครับ นี่
แล้วตาบอด
ธรรมชาตินะครับนะ พูดถึงตรงนี้มาละ <laughs> เราบอกไม่อยากออกกล้องเอาสักหน่อย
ไม่เอาไม่ต้องไม่ต้อง ใครเขาไปดู ว่าผมว่าเอ้ยเดี๋ยว้
เฮ ย
ขายผ้าเหรอ
เขาค่อยไม่ลุงนิดไม่ขายบอกแล้วแบ่งปันการศึกษา
นี่
ครับลุง
พ่อให้มาทั้งไอ้นี่นะ
อ๋อมันมาแหนบด้วย อ๋อ นี่ครับ
ไม่รู้ก็ไป ทำที่ไหนอะไรที่ไหน แข็งนั่นน่ะ เปอร์เซ็นต์ทองมันคงจะน้อย
ใช่ดิหนาปึกเลยลุงดูดิ นี่นะ
อย่างนี้ถ้าบอกขายเนี่ยกลัวมัน ซื้อทั้งแหนบเลย
<laughs>
ไอ้
ใช่ก็คนซื้อขายพระเขาก็เดิมๆอ่ะลุงมายังไงเขาก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ อ๋อแต่องค์นี้ลุงเคยมีคู่กันอะไรพระอะไรนะ
พระคง
อ๋อพิมพ์พระคง
พระคงแล้วก็นั่นอีกอันสังกจาย
อ๋อ แต่ลุงเก็บพิมพ์หน้าฤาษีไว้ พิมพ์หน้าฤาษีลุงเก็บไว้ใช้
สังกจายก็ยังอยู่
อ๋อพระสังฆจายยังอยู่อ้าวแล้วบอกปล่อยอะไรไปพิมพ์พระคง อ๋อปล่อยพิมพ์พระคงไป นี่ธรรมชาติข้างหลังนี่เหมือนเนื้อเกินอย่างนี้เหมือนพระสมเด็จเลยเนาะ เนาะเหลืองๆนวลๆแบบ
ปู่ผมบอกว่ายุคเดียวกัน
อ๋อเป็นพระยุคเดียวกัน อ๋อเออใช่ผมก็คุ้นๆผมก็ว่าอยู่ว่า ไอ้นี่ มีรอยนิ้วรอยเนื้อด้วย นี่นะครับก็โอเคนะครับเพื่อนพี่สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณลุงนิดนะครับที่ แบ่งปันพามาให้ชมครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ